วันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเรา ไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริง ที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีผิดหวังมีสุขสมหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันอ่ะ มากินมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะพี่น้อง ขออนุญาตทำคลิปนะคะจะได้ แชร์ไป2แพลตฟอร์มทีเดียวเลย <laughs> บ้านสีฟ้า เพจย่อยบ้านเฟสนะคะ บ้านสวนหมูกี้2020นะคะเขียนเป็นภาษาไทยนะบ้านสวนหมูกี้2020แล้วก็ บ้านสีแดง YouTube นี่นะคะ พยาบาลทำสวนนะคะก็ จะไม่ตัดต่ออะไรให้วุ่นวายนะ <laughs> ทำคลิป เสร็จแล้วก็จะ อัปโหลดเลยนะคะเพราะมันเสียเวลาเนาะ บางทีคลิปสั้นๆนาทีหนึ่งอะตัดต่อเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วคลิปยาวๆอ่ะเป็น5นาทีขึ้นไปเนี่ย ตัดต่อเป็นชั่วโมงบางที2ชั่วโมงก็ไม่จบนะคือแบบ วิ่งไปนั่นนี่ด้วยแล้วมันเป็นงานศิลปะนะคะรีบมามันก็จะไม่ละเอียดเนาะ <laughs> มันจะไม่ประณีต ความคิดมันก็จะพรั่งพรูดีก็ไม่แล้วไม่เสร็จ อ่ะกินข้าวด้วยกันนะคะอันนี้ใส่กล่อง Save the World กล่องนี้ได้แถมมานานแล้วก็เลยเพิ่งนึกออกว่าเวลาเราไปซื้อกับข้าวนี่ข้าวมันกงข้าวมันไก่ ก็เอากล่องไปด้วยนะคะ ร้านที่เขาแบบรณรงค์เรื่องลด โลกร้อนโลกเดือดอะไรเงี้ยบางทีเขาลดให้5 บาทนะคะแต่ว่าอันนี้เขาก็ไม่ลดก็ไม่เป็นไรหรอกเขาทำอร่อย <laughs> ทำสะอาดร้านนี้ให้เครดิตเขา แล้วก็จะเอาน้ำซุปเทใส่ช่องมีช่องน้ำซุปแล้วก็ช่องใส่ผักอันนี้ก็เป็นช่อง ไก่วันนี้สั่งแบบพิเศษนะคะ ทำ อัดวิดีโอเนาะมันกลับกล้องไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้ยลืมถ่ายคลิปสั้นไว้ <laughs> ไม่เป็นไรก็มีทั้งข้าวมันไก่ทอดกับไก่ต้ม นะ มาละเยมาเฟีย <laughs> มาเฟีย เฟียภาษาอีสานแปลว่า เคล้าคลอนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เรียกเราเนาะมาเฟีย มาทีไรชอบมาเฟีย อ่ะ น้ำซุปวันนี้ ก็กลมกล่อมอยู่ แต่ว่า รู้สึกหนักเกลือไปนิดนึง ไม่เป็นไร ที่เด็ดก็จะอยู่นี่นะคะ น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มก็ทำเองนะ ไม่ใช่น้ำจิ้มขายสำเร็จ ที่ขายเป็นแกลลอนนะ เดี๋ยวแม่หนูนิดนี่ได้กลิ่นไก่ไม่ได้ มามีให้แล้วไง นี่ไง ไก่บดนี่ ซื้อ 80 บาทนี่ ก็แบ่งให้หล่อนกินไป2รอบแล้ว เมื่อกี้เพิ่งกินไปหยกๆ หนูนิด วันนี้ไม่ได้เฝ้าร้านกาแฟให้หมามีเลยนะ เดี๋ยวแวบไปแวบมา <laughs> งานการไม่ยอมช่วยทำ ขอกินวันละ 3-4 รอบไม่ไหวนะหนูนิด ก็จะไม่ทำคลิปไม่นานนะคะ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ เดี๋ยวอะไรก็มานั่งให้กินเนาะ เพื่อนทางบ้านแดงก็อาจจะ เอ๊ะ ช่องพยาบาลทำสวนทำไมมีแต่คลิปกินคลิป <laughs> ให้ความบันเทิง <laughs> สาระไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะ ลงคลิปวันนี้นะคะ วันนี้ตั้งใจจะสอน ปลูกโรสแมรี่ นี่ น้ำจิ้มข้าวอร่อยนะคะ ร้านนี้ ก็จะไปซื้อไก่ต้ม บางทีก็จะขอน้ำไก่ทอดแต่ซื้อน้ำจิ้มไข่ต้ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ เดลิเวอรี่หรือเปล่าเนาะ ขออนุญาตนะคะ